แบบฝึกหัด แปดจุดเก้า หน้า แปดสิบสี่ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ เมื่อกำหนดพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่างบัวทรงกระบอก มีความยาวรอบอ่าง หนึ่งร้อยจุดสี่แปด นิ้ว ต้องใช้พื้นที่สำหรับวางอ่างบัวนี้อย่างน้อยเท่าใด ในข้อนี้นะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่สำหรับวางอ่างบัว โดยบอกความยาวรอบอ่างมาให้นะคะ พื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ หาจาก พาย r ยกกำลังสอง ค่าพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ เราจะต้องหาค่า r จากความยาวรอบอ่าง วิธีทำนะคะ เนื่องจากอ่างบัวเป็นทรงกระบอก ดังนั้นพื้นที่สำหรับวางอ่างบัวจะเป็นวงกลม และความยาวรอบอ่าง จะเท่ากับ ความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r เราจะหาค่า r จากความยาวรอบอ่างนะคะ ซึ่งความยาวรอบอ่างคือ หนึ่งร้อยจุดสี่แปด นิ้ว เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยจุดสี่แปด เท่ากับ สอง พาย r นะคะ ก็จะได้เป็น สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร เราจะได้ว่า r เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดสี่แปด หารด้วย สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้ หกจุดสองแปด นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยจุดสี่แปด หารด้วย หกจุดสองแปด ได้เท่ากับ สิบหก ดังนั้นเราก็จะได้ว่า อ่างบัวทรงกระบอกมีรัศมียาว สิบหก นิ้ว ได้ค่า r แล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาพื้นที่นะคะ โดยพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง ดังนั้น ต้องใช้พื้นที่สำหรับวางอ่างบัวนี้ อย่างน้อย พาย r ยกกำลังสอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือ สิบหก นะคะ คูณ สิบหก คูณ สิบหก ได้เท่ากับ แปดร้อยสามจุดแปดสี่ หน่วยเป็นตารางนิ้ว คำตอบนะคะก็คือ แปดร้อยสามจุดแปดสี่ ตารางนิ้ว ต่อไปข้อสองนะคะ วงกลมกลางสนามฟุตบอลมีไว้สำหรับเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขัน ถ้าวงกลมนี้มีพื้นที่ สิบสองจุดห้าหก ตารางเมตร เส้นรอบวงจะยาวเท่าใด ในข้อนี้โจทย์ให้หาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ โดยบอกพื้นที่ของวงกลมมาให้ ดังนั้นเราจะต้องหารัศมีจากพื้นที่นะคะ แล้วนำมาหาความยาวของเส้นรอบวง วิธีทำค่ะ เนื่องจากพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง จะได้พื้นที่ที่ให้มานะคะคือ สิบสองจุดห้าหก เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r คูณด้วย r จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ สิบสองจุดห้าหก หาร สามจุดหนึ่งสี่ ได้เท่ากับสี่ เนื่องจาก สองคูณสองเท่ากับสี่ เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับสองคูณสอง แสดงว่า r เท่ากับสองนะคะ นั่นคือ วงกลมมีรัศมียาวสองเมตร ต่อไปเราจะหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r ก็จะได้เท่ากับสองคูณสามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือสองนะคะ สองคูณสองได้สี่ นำสี่คูณสามจุดหนึ่งสี่ ได้เท่ากับ สิบสองจุดห้าหก หน่วยเป็นเมตร ดังนั้น วงกลมกลางสนามฟุตบอล มีเส้นรอบวงยาว สิบสองจุดห้าหก เมตร คำตอบนะคะ สิบสองจุดห้าหก เมตร